ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลและบาสเกตบอลที่ดีที่สุดจากทีมงานจารย์เจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง มาบอกอย่างแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจเฮทุกวันกับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์ฟุตบอลศึกพรีเมียร์ลีกของประเทศอังกฤษในสัปดาห์ที่ แปด ครับ ก็เป็นคู่สุดท้ายคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ครับหรือเช้าตรู่วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนตีสองตามเวลาในประเทศไทยครับก็เป็นขุนค้อนเวสต์แฮมเปิดบ้านลอนดอนสเตเดียมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดผึ้งพิฆาตครับ โดยเจ้าบ้านขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับลูกทีมของนูโน่เอสปริโตซานโต วันนี้มาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ผู้รักษาประตูยังคงใช้อังฟองเซราล่าแบ็คขวาอารอนวานบิสซาก้าครับ ส่วนแบ็คซ้ายเป็นทางด้านเอลอาจิมาลิกดิยูป เซนเตอร์แบ็กจับคู่กันระหว่างคอนสแตนตินอสแมปโรพานอสครับเล่นคู่กับแม็กซ์คิวแมน โดยมีกองกลางตัวคุมเกมครับเป็นซองกาตูมากัสซา ปีกขวาจารอดโบเว่นสวมปลอกแขนกัปตันทีมครับส่วนปีกซ้ายเป็นเครนซิโอซัมเมอร์วิลครับ กองกลางตัวรุกครับตัวปั้นเกมเพลย์เมเกอร์ลูคัสปาเกต้า เล่นคู่กับมัตธิอุสเฟอร์นันเดส โดยมีกองหน้าตัวเก๋าอย่างคอลัมวิลสันครับเป็นศูนย์หน้าให้กับเจ้าบ้านขุนค้อนเวสต์แฮมวันนี้ไล่ล่าตาข่ายครับ ส่วนทีมเยือนครับผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดครับ มาในระบบ ห้าสามสอง ครับโดยโค้ชเป็นทางด้านเคสแอนดรูครับผู้รักษาประตูเป็นเคเลเฮอร์ครับ ส่วนกองหลังห้าคนวันนี้ครับไล่จากซ้ายมาขวาเป็นอารอนฮิกกี้ นาธานคอลลินส์ครับส่วนตัวกลางเป็นเซฟเวดินเบิร์ก แล้วก็มีคริสโตเฟอร์เอเจอร์ โดยแบ็คขวาเป็นมิเชลคาโยเดสามประสานแดนกลางครับประกอบไปด้วยมิเกลดัมสการ์ดตัวเก๋าอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลครับแล้วก็ริมเส้นฝั่งขวาเป็นยาฮอยามูยักครับ ส่วนกองหน้าตัวเป้าสองคนเควินเชสครับเล่นคู่กับทางด้านอีกอร์เทียโก ซึ่งก็กลายมาเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าหลักของเบรนท์ฟอร์ดในขณะนี้ครับสำหรับอีกอร์เทียโก แต่อย่างไรก็ตามครับรายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมครับเพื่อนๆต้องรอติดตามอีกครั้ง ก่อนลงสนามประมาณครึ่งชั่วโมงครับก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับไปดูสามเกมล่าสุดของเวสต์แฮมครับ ก็เริ่มจากการแพ้คริสตัลพาเลซคาบ้านหนึ่งประตูต่อสองเกมถัดมาเสมอกับเอเวอร์ตันในเกมนอกบ้านหนึ่งประตูต่อหนึ่งและเกมล่าสุดครับบุกไปเยือนทีมแกร่งอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอล แล้วก็แพ้ไปศูนย์ประตูต่อสองครับเสียประตูให้กับดีแคลนไรซ์นาทีที่สามสิบแปด แล้วก็บูกาโยซาก้าสังหารจุดโทษนาทีที่หกสิบเจ็ดครับก็เวสต์แฮมเองก็สู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับก็จบไปด้วยสกอร์นี้ ส่วนทางด้านผลงาน สาม เกมล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดครับ เริ่มจากการบุกไปเยือนฟูแล่มแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม เกมถัดมาครับเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง และเกมล่าสุดครับก็สู้กับแมนซิตี้ได้ดีครับ แต่สุดท้ายก็แพ้ไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ด้วยฝีเท้าของเออร์ลิงฮาแลนด์ครับของแมนซิตี้ ซึ่งเบรนท์ฟอร์ดเองครับก็น่าเสียดายครับ ก่อนหน้านี้ก็มีผลงานที่ดีมาตลอดในการเล่นเกมในบ้าน เข้าสู่ช่วงของการวิเคราะห์ในคู่นี้ครับ ก็เป็นศึกท้ายตารางก็ว่าได้ครับ ทีมเจ้าบ้านเวสต์แฮมอยู่ในอันดับ สิบเก้า ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเองครับอยู่ในอันดับ สิบหก ครับ ทั้งสองทีมครับมีคะแนนห่างกันแค่ สาม แต้มเท่านั้น สิ่งที่น่าสนใจครับคือเวสต์แฮมเองไม่สามารถเก็บแต้มในบ้านได้เลยครับ เล่นในบ้านมา สาม เกมครับ ก็แพ้รวดทั้ง สาม เกม แต่ฝากฝั่งของทีมเยือนครับ อย่างเบรนท์ฟอร์ดเองครับ มีผลงานเกมนอกบ้านที่ย่ำแย่ครับ เล่นนอกบ้านมาแล้ว สาม เกมครับ แพ้รวดทั้ง สาม เกมยิงได้ สาม ประตูเสียไปถึง แปด ประตูครับ ก็ต้องมาดูครับว่าวันนี้ West Ham หรือเบรนท์ฟอร์ดครับ ทีมไหนจะมีแต้ม และทรงบอลในวันนี้ครับ จากการคาดการณ์คาดว่า West Ham เองน่าจะเปิดเกมรุกใส่เบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่นาทีแรก เนื่องจากก่อนหน้านี้ครับยังไม่สามารถเก็บแต้มในบ้านได้เลยครับ และด้วยความที่เบรนท์ฟอร์ดเองเล่นนอกบ้านไม่ดีครับ คิดว่ายังไงก็ตามเกมนี้เจ้าบ้านน่าจะมีแต้มยืนฝั่งขุนค้อน ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลและบาสเกตบอลที่ดีที่สุดจากทีมงานจานเจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง